สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นเครื่องขัดเอนกประสงค์นะครับขนาดกำลังอยู่ที่ เก้าสิบหก วัตต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องขัดเอนกประสงค์ขนาดจิ๋วนะครับซึ่งเล็กนิดเดียวเองนะเห็นไหมเข้าฝ่ามือผมนะนะครับเล็กนิดเดียวนะครับผมนะครับเห็นไหมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มี option อะไรบ้างนะครับผมนะครับครับตอนที่ผมซื้อมานะคือในกล่องเขาก็จะมาเป็นเครื่องแบบนี้มาเลยนะนะครับแล้วก็มีสายพานมาให้อีกสิบใบนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดสายพานเขานะซึ่งสายพานจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือกระดาษทรายดีๆนั่นเองนะครับที่เขาเอามาทำเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีเบอร์ หลายเบอร์นะครับอันนี้ที่เขาแถมมาให้จะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนะนะครับก็จะมีหลายเบอร์เลยหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบยันไปถึงเบอร์พันก็มีนะครับผมนะครับก็อันนี้ในชุดเขาแถมมาให้สิบใบเป็นอะไรนะครับแล้วก็สามารถไปซื้อมาใส่ได้นะครับผมนะครับขนาดสายพานนะครับจะมีขนาดที่สามสิบนะครับคูณสามสี่ศูนย์มิลลิเมตรนะครับหรือว่าสามเซนคูณสามสิบสี่เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมนะครับก็คือเป็นขนาดของเขานะครับเวลาพี่ๆท่านไหนที่ใช้เครื่องขัดสายพานแบบนี้อยู่นะแล้วอยากที่จะไปซื้อ ผ้ากระดาษทรายแบบนี้นะครับก็ให้ดูเบอร์ให้ตรงด้วยนะครับผมนะครับโอเคครับต่อมานะครับที่เขาแถมให้จะเป็นหม้อแปลงนะตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับหม้อแปลงตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับสองร้อยวัตต์นะครับคือสามารถปรับไฟนะครับได้ตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับนี่นะเป็นแบบนี้นะจะมีจะมีสวิตช์อยู่ข้างๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือผมใช้งานไปโหใช้งานไปได้น่าจะเป็นเดือนกว่าแล้วนะนะครับแล้วเห็นมันใช้ดีนะนะครับก็เลยเอามาจับมารีวิวให้ชมนะครับผมนะครับอ่าแล้วก็ในภายในชุดเนี่ยเขาจะมีเป็นหินขัดให้นะครับนี่หินขัดอันนี้นะครับเป็นหินเจียนะเหมือนหินเจียเครื่องใหญ่นะครับจะเป็นหินเจียแบบนี้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีผ้าอันนี้ผ้าขัดเงานะครับนะครับก็อันนี้อยู่ที่ประยุกต์ใช้ได้นะครับว่าจะไปขัดไปทำอะไรก็ได้เนาะครับแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหกเหลี่ยมนะที่เขาแถมมาให้แบบนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับตัวเครื่องนะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะ จะเป็นลูกกลิ้งนะครับแล้วก็ จะสามารถถอดใบได้โดยการบิดนะครับเราจะต้องบิดตรงนี้นะเพื่อให้สายพานมันหย่อนนะครับเนี่ยพอเราบิดตรงนี้สายพานมันก็จะหย่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะถอดได้นะครับผมนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ให้หนึ่งตัวนะครับเครื่องตัวนี้นะครับจะมีหลาย option นะอันนี้คือผมซื้อมาก็จะเป็น option ที่เป็นหินเจียกับตัวใบขัดมันจะอยู่สองฝั่งแบบนี้นะครับนี่นะมันจะใส่ได้สองข้างนะครับผมนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตในส่วนของใบขัดแล้วก็วิธีการใช้งานให้ชมกันนะครับผมนะครับอันนี้ที่ใส่อยู่นะครับสายพานเนี่ยนะครับเวลา ถอดเข้าถอดออกนะครับก็ใช้วิธีการบิดนะครับผมบิดแบบนี้เข้ามานะครับแล้วก็เลื่อนสายพานได้เลยนะครับ สายพานมันก็จะหลุดออกมานะครับ เนี่ยครับอันนี้คือวิธีการถอดนะครับนะครับส่วนอันอันนี้ที่ผมใส่อยู่จะเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นสายพานเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเวลาใส่นะให้เราจับแบบนี้นะทำท่าแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็บีบตรงนี้เข้ามานะครับสายพานนะครับให้ใส่ร้อยตรงนี้นะร้อยมาข้างหน้าแผ่นเหล็กนะครับผมนะครับแบบนี้นะแปะเข้าไปก่อนครับ แปะเข้าไปก่อนแบบนี้ให้มันอยู่ข้างหน้าแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับแล้วก็บีบ ตัวดึงสายพานนะครับเอาให้สุดเลยนะนะครับแล้วก็คล้องเข้าไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับ นะครับแล้วลองหมุนดูครับนะครับ นะครับอันนี้คือมันยังไม่ถูกใช้งานนะมันก็จะแบบ ยังไม่ตึงนะครับเดี๋ยวพอหมุนไปสักแป๊บหนึ่งมันจะเข้าที่เองนะครับนี่นะอันนี้คือใส่เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ผ้าขัดกระดาษทรายนะครับผมนะครับต่อมานะผมจะพูดในส่วนของอตัวเครื่องก่อนนะครับผมนะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับด้านหลังนะก็จะมีฝาปิดนะครับไอ้ฝาปิดตัวนี้มันจะปิดเพลาอยู่ฝั่งนะครับเป็นเพลาแบบนี้เพลาตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราใส่ใบขัดนะครับเนี่ยเป็นหินขัดเนาะนะครับเราสามารถใส่ได้นะครับแต่อันนี้คือผมยังไม่ได้คลายตัวหกเหลี่ยมนะเราก็ต้องเอาหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะครับ ไขนะครับ ไขเพื่อให้น็อตมันน็อตตัวหนอนเนี่ยมันทิ่มออกมานะไม่งั้นมันจะ ยัดตัวหินเจียเข้าไปไม่ได้นะครับนี่นะนะครับพอเราหมุนมาก็สามารถใส่เข้าไปได้แล้วแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวขอสาธิตทีละอย่างนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะสาธิตในส่วนของวิธีการใช้งานเครื่องขัดอันนี้ก่อนนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นหม้อแปลงนะเวลาใช้งานแนะนำว่าให้เปิดไปที่เบาสุดก่อนนะครับก็คือสิบสองโวลต์นะครับผมนะครับ ผมก็จะเปิดไปเบาสุดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาสายปลั๊กไฟไปเสียบ กับไฟบ้านเรานะครับอ่ะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไฟไปแล้วจะเห็นว่าตอนนี้มีไฟสว่างขึ้นมาอยู่ที่เลขสิบสองนั่นหมายความว่าตอนนี้ไฟอยู่สิบสองโวลต์นะครับถ้าผมผลักมามันก็จะเป็นสิบห้านะสิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะนะครับเนี่ยมันก็จะตามนี้นะครับผมแต่ผมจะปรับเบาสุดก่อนนะครับ ส่วนสายแจ็คอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบข้างหลังนะครับข้างหลังเขาจะมี แจ็คนะครับไว้เสียบไฟนะครับนี่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะนะครับ นะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะเอาไว้เสียบไฟนะครับผมนะครับครับแล้วก็สเปคมอเตอร์ของเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่เอ่อยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เก้าพัน รอบนะนะครับ เนี่ยมอเตอร์จะเป็นเจ็ดเจ็ดห้านะครับผม เก้าพัน รอบยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมนะครับ ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้จะสามารถตั้งให้มันหมุนกลับทางได้นะครับก็คือหมุนเดินหน้านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนถอยหลังนะครับ อันนี้คือจะเป็นเสียงของเครื่องที่ทำงานเลยนะครับค่อนข้างที่จะมีเสียงพอสมควรนะครับแต่ไม่ดังลั่นนะครับ นะครับอันนี้คือเบอร์สิบสองนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเปล่าให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เป็นเบอร์สิบห้านะครับ สิบหก อ่ะอันนี้จะเป็นเบอร์สิบเก้านะครับแล้วก็ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสี่ครับอันนี้คือแรงสุดนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับส่วนจะให้มันหมุนกลับทางนะก็มาปรับที่สวิตช์ไปที่ขีดสองขีดนะครับมันจะมีสองฝั่งนะครับถ้าหมุนนี่คือกลับทางนะครับ เนี่ยอันนี้คือหมุนไปทางนี้หมุนออกนะครับ อันนี้คือหมุนเข้าเข้าหาแท่นตัวนี้นะครับผมก็เลือกใช้งานได้ สองเคสเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปทำอะไรนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเจียจริงๆให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นอ่ะเอาอะคริลิกก่อนนะครับ อันนี้เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนเอาไปทำงาน DIY นะครับเล็กๆเป็นแบบ DIY ชิ้นเล็กๆเงี้ยที่ใช้งานอะคริลิกนะครับก็เอามาเจียได้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับโอเคนะครับผมจะเปิดไปที่เอ่อสิบ สิบหกโวลต์นะครับผม ครับดูตรงนี้ดีๆนะอันนี้ยังไม่เจียนะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเออมันทำงานได้จริงนะแล้วก็แบบ คืองานมันโอเคเลยนะครับไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะนะครับจากที่ผมแบบลองใช้มาได้พักใหญ่เลยนะผมเอาไปทำ พวก DIY งานตู้งานอะไรเล็กๆนะครับก็ใช้ไอ้เครื่องเจ้าเนี่ยเจียมันเจียดีนะนะครับแล้วก็เห็นว่ามันตรงเห็นไหม นะครับตรงเลยนะจากเดิมที่มันที่มันแบบมีพลาสติกโผล่มานะครับอันนี้เป็นอะคริลิกนะเดี๋ยวลอง วัสดุอื่นให้ดูนะครับ ครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่แผ่นอลูมิเนียมนะอันนี้คือผมตัดไว้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำการเจียลบขอบลบมุมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เจ้าเครื่องนี้นะในการเจียนะครับผมนะครับผมก็จะเปิดสวิตช์นะ ครับตอนนี้ก็ เจียเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยดูเนื้องานครับ มันทำงานได้เหมือนกับเครื่องขัดเครื่องใหญ่ๆเลยนะนะครับแล้วดูเศษครับเศษปีเนียมอยู่ตรงนี้เต็มเลยครับคือมันจะทุกทิ้งเศษมาข้างล่างนะเพราะเราให้มันหมุนลงนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวไปลองขัดไม้กันดูนะครับ ครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองในส่วนของไม้อันนี้ไม้เนี่ยคือยังไม่ได้ขัดเลยนะเดี๋ยวเราจะลองขัดดูนะครับว่าขัดเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับจะแบบงานจะออกมาสวยไหมนะ ครับอันนี้มาลองขัดไม้ดูเนียนเลยครับ เนียนเลยนะครับทีนี้ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงความละเอียดหรือว่าเบอร์ของกระดาษทรายนะนะครับถ้าเราต้องการจะขัดเอาออกเร็วก็ต้องใช้เบอร์หยาบหน่อยนะครับแต่หรือว่าเราต้องการใช้แต่งชิ้นงานเนี่ยเราก็ควรจะเลือกผ้ากระดาษทรายที่เบอร์ ละเอียดขึ้นมากกว่านี้นะครับผม ครับตอนนี้นะครับผมก็ ทดลองใช้แท่น ขัดสายพานนะในการเจียขัดแต่งพวกวัตถุต่างๆนะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างมานะครับจริงๆใช้ได้หลายอย่างมากนะครับผมนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองหินเจียตัวนี้ครับนะครับผมจะใช้ ตัวปลายไขควงที่เสียแล้วนะจะเอามารับให้มันมนนะครับนี่นะอย่างเงี้ยนะครับมันบิ่นนะเดี๋ยวจะมารับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งให้มันตรงสวยนะครับเดี๋ยวจะลองใช้หินเจียตัวนี้ดูนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับผมนะครับขั้นตอนก็คือเราก็คลายตัวหนอนตรงนี้สองข้างออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวแกนนะครับพอใส่เข้าไปเสร็จนะครับก็ล็อกให้แน่นนะครับเวลาไขนะครับถ้าไขตัวน้อยฝั่งนี้เข้าไปตึงมือแล้วนะครับก็ให้หยุดก่อนนะแล้วก็หมุนไปไขอีกฝั่งหนึ่งนะ ให้หมุนไขสลับกันอย่างนี้นะครับอย่าไขข้างเดียวตึงนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ศูนย์นะครับผมนะครับไขเสร็จก็เอาแค่ตึงมือนะ ไม่ต้องให้มันถึงก็แน่นมากนะครับผมนะครับ เผื่อถอดด้วยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเทสเปิดดูก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้แรงไปนะครับผมจะลดนะครับเหลือสักสิบห้าโวลต์นะครับ เนี่ยครับตอนนี้สิบห้าโวลต์นะ อันนี้พื้นนี่มันโต๊ะเนี่ยมันนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับมันจะสั่นนิดนึงนะครับผมนะครับ อาจจะต้องใช้มือจับนะครับแต่ถ้าวางบนพื้นตรงๆก็จะดีกว่านี้นะครับผมนะครับอันนี้คือเป็นวัตถุที่ผมจะทำการเจียนะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเจียใช้ได้จริงนะ เนี่ยครับเห็นประกายไฟปะ เดี๋ยวผมเจียให้เสร็จเลย ครับตอนนี้ก็เจียเสร็จแล้วนะครับลองดูครับจากปลายไขควงเสียๆนะเห็นไหม สวยเหมือนกับว่าไม่ได้บิ่นเลยนะเห็นไหมนะครับเอาไปเจียแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับนี่นะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองเจียหัวนี้นะครับอันนี้หัวมันหักนะอันนี้เป็นหินเจียนะจริงๆเอาไว้เจียอะไรก็ได้นะอลูมิเนียมก็ได้นะครับไม้ก็ได้แต่ว่าก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับอันนี้เป็นเอนกประสงค์แล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะนะครับก็เดี๋ยวลองเจียนี้ให้ให้ดูอีกสักอันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือไขควงที่ผมเจียแล้วนะ จากที่แบบหัวมันหักไปอะ เราเจียมันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะนะครับ นี่นะ คือมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับ อันนี้อยู่ที่แบบ user เนี่ยนึกออกเลยนะว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ นี่นะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งไปเป็นหินขัดนะ อีกด้านหนึ่งก็เอาตัวนี้นะหมุนเข้าไปนะนะครับ นะครับ หมุนเข้าไปมันก็จะเป็นลูกแกะนะครับเอาไว้ขัดเงานะครับผม แต่ผมไม่มีน้ำยานะ ใช้เป็นน้ำยาขัดสีรถก็ได้แต่อันนี้ผมไม่มีนะครับ เนี่ยมันจะหมุนเข้าไปแบบนี้แล้วเวลาทำงานก็คือเราก็เปิดสวิตช์ปกตินะครับ มันก็จะหมุนเนี่ยมันก็จะไปขัด อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวลองขัดอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองขัดอันนี้ดูนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้ใส่ยานะ ถ้าใส่น้ำยามันจะเงาเลยนะครับ อันนี้ก็ขัดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ยา ถ้าใส่ยาน่าจะเงาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบต่างๆ ในการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสามแบบนะครับ เป็นทั้งหินขัดนะครับ เป็นทั้งผ้าขัดกระดาษทราย แล้วก็เป็นทั้ง ที่ขัดเงาไปในตัวนะครับผมนะครับ ใช้ได้สาม option เลยเป็นสาม in หนึ่งไปเลยนะครับผมนะครับครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนใช้แล้วอยากจะเก็บนะ ก็แค่ ไขเจ้าตัว น็อตตัวหนอนที่อยู่ที่แกนนะออกมานะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้เจ้าหินเจียนะเราไม่ได้ใช้ตลอดนะครับเนี่ยนะครับ เราก็สามารถถอดเก็บได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีฝาปิดอันนี้นะแถมมาให้นะครับ ให้เราเอาฝาปิดเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมนะ แล้วก็ดูร่องตรงนี้ให้ดีครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะ เอาร่องตรงนี้นะครับ ลอดสายไฟของมอเตอร์ออกมานะครับ นี่นะ มันก็จะอยู่ในท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่เสร็จ เดี๋ยวจะยกไปให้ดูนะครับ นะครับ นี่ พอใส่เสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้สายไฟมอเตอร์มันจะออกมาทางตรงนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็หมุนออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับสองลูกนี้นะสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไป adapt แบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวพวกนี้เขาทำเป็นน็อตออกมาเพื่อที่จะให้เราสับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ผมจะเอาผ้าหยาบผ้าละเอียดแล้วก็ไปเลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับผมนะครับ ครับส่วนผ้าขัดก็จะมีหลายแบบนะครับผมนะครับ แต่ที่ผมซื้อมาก็จะซื้อมาตั้งแต่ร้อยนะครับร้อยยี่สิบนะร้อยแปดสิบสองร้อยสี่สิบสามร้อยอ่ายี่สิบแล้วก็เบอร์พันนะครับเนี่ยเบอร์พันจะเป็นเบอร์ที่ละเอียดสุดนะครับผมนะครับครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องขัดเอนกประสงค์ตัวจิ๋วอันนี้นะครับผมนะครับก็ใช้งานได้จริงนะไม่ใช่แบบแบบซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้ใช้ได้จริงๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไกด์มีเพจให้นะครับเวลาที่เราเอาเอาวัตถุไปขัดเนี่ยมันก็จะช่วยยันให้ตำแหน่งมันตรงตลอดนะครับผมนะครับนะครับแต่เสียอยู่อย่างเดียวนะคือเวลาที่เราใส่เจ้าตัวหินนะเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างสั่นนิดนึงนะอันนี้อาจจะต้องไปถ่วงถ่วงน้ำหนักที่หินอีกทีนะหมายถึงว่าอาจจะต้องหมุนแกนให้มันได้ balance นะครับมันถึงไม่แกว่งนะครับผมนะครับหรือพี่ๆท่านไหนมีโต๊ะที่แข็งแรงก็วางบนโต๊ะที่แข็งแรงนะครับแล้วก็อาจจะยึดน็อตติดไปเลยก็ได้นะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะพอดีซื้อมาใช้เองแล้วมันใช้ดีนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่แบบกำลังมองหาเจ้าเครื่องขัดแบบนี้อยู่นะเนี่ยครับมันจะมีหลาย option นะจะมีแบบนี้อย่างเดียวก็มีนะไม่มีไม่มีตัวหินข้างๆนะครับผมหรือว่าไม่มีตัวขัดอันนี้นะแต่นี่คือผมซื้อมาเป็นชุดเต็มนะครับจะได้ไม่ต้องแบบไปซื้อหลายรอบนะครับซื้อทีเดียวไปเลยนะครับผมนะครับครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว